ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Nick Auto ไฟว์ หนึ่งแปดหกหก Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า ยังคงครองตำแหน่งเป็นหนึ่งในรถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่โดดเด่น ประสิทธิภาพความสะดวกสบายและนวัตกรรมใหม่เรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจ เริ่มจากการออกแบบภายนอกกันเลย สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาเกี่ยวกับ Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า คือรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและสง่างาม Honda ได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับดีไซน์ด้วยกระจังหน้าที่กว้างขึ้น ไฟหน้าเล็ดที่เฉียบคมและกันชนที่ปรับปรุงใหม่เส้นสายของรถไหลลื่นอย่างลงตัวจากด้านหน้าถึงด้านหลัง ช่วยเพิ่มอากาศพลศาสตร์และให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้รถจอดนิ่ง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่น ช่วยเสริมบุคลิกที่โดดเด่นบริเวณท้ายรถประตูท้ายที่ปรับปรุงใหม่พร้อมสปอยเลอร์ในตัวและไฟท้ายที่ดูโฉบเฉี่ยวเพิ่มเสน่ห์ที่ทันสมัย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหราและใช้งานได้จริง Honda เน้นการออกแบบที่เน้นผู้ขับขี่ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ใช้งานได้ดี วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงมีพื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะหนังระดับพรีเมียมในรุ่นสูง และวัสดุโลหะที่ขัดเกลาอย่างดี แผงหน้าปัดมีการจัดวางอย่างเรียบร้อย พร้อมหน้าจอดิจิตอลสำหรับผู้ขับขี่ความละเอียดสูง และระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทั้งยังมีการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวาง Honda ได้เพิ่มฐานล้อให้ยาวขึ้นทำให้พื้นที่วางขาและศีรษะสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังกว้างขวาง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และให้การรองรับที่ดีเยี่ยม เบาะหลังสามารถปรับเอนได้และพับเรียบได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง ด้านเทคโนโลยี Honda ได้ติดตั้งฟีเจอร์ขั้นสูงหลายอย่างเพื่อเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัย ระบบ Infotainment ใช้งานง่ายรองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ และมีระบบจดจำเสียงในรุ่นสูงยังมีแผ่นชาร์จไร้สาย พอร์ต ยู เอส บี-C และหลังคาพาโนรามิกเพิ่มความหรูหราให้กับรถ ด้านความปลอดภัย Honda Sensing Suite เป็นมาตรฐานใน CR-V สองพันยี่สิบห้า รวมถึงระบบช่วยควบคุมความเร็วระบบช่วยควบคุมเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องมองหลังที่มีเส้นแนะนำแบบไดนามิก รุ่นสูงยังมีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์จอดรถ สำหรับสมรรถนะ CR-V สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร และรุ่นไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร ทั้งสองแบบมาพร้อมระบบเกียร์ ซี วี ที ที่นุ่มนวลการปรับปรุงระบบกันสะเทือนและพวงมาลัยทำให้การขับขี่มีความมั่นคงและสนุกยิ่งขึ้น ราคาของ Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ เป็นรถที่มีความคุ้มค่าในทุกด้าน